สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นี่ครับ บรรยากาศอยู่สวนครับ นี่เพิ่นเอางัวมาเลี้ยงครับนี่ ทุ่งนา เกี่ยวข้าวแล้วก็เอางัวมาเลี้ยง <laughs> งัวน้อยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้รู้สึกว่าอากาศสิลมแฮงกว่าซุมื้อเลยครับ ลมแฮง ลมแฮง มาเบิ่งไอ้เพิ่นเอางัวมาเลี้ยงนั่น นี่ ตัวน้อยครับ ตัวน้อย ออกวันที่ 10 บ่หันครับ ออกวันรัฐธรรมนูญเลย สงสัยจะได้ชื่อหยังเนาะ ชื่อประชาธิปไตยบ่ เห็นเขาบอกว่าซั่นนะ นี่ครับ เอาเฟียงมาพร้อมครับ เอาเฟียงมาคลุมต้นไม้ครับ ไปขนเฟียงมา ขนฟางมาครับ ว่าสิเอามาคลุมต้นนี่ครับ ต้นพวกไอ้ต้นไม้อยู่ข้างหน้านี่ครับ เพราะว่ามันแล้งแล้วเนาะ ก็สิเอามาคลุม มื้อนี้อากาศดีครับ เหมาะแก่การเฮ็ดงาน เพราะว่าบ่มีแดด ยางเด้อ ว่าเพิ่นถามว่ายางเขาขายได้โลเท่าใด เขาขายได้โลละ 34 บาทครับ 34 บาท 80 สตางค์ อันนี้ยางประมูลนะครับ ยางประมูล คันยางขายสดนี่ก็สิลงอีกประมาณ 3 บาท 2-3 บาทนี่ครับ ครับ ได้รถขนอุปกรณ์มา ขนเฟียงมา โอ้ กองเฟียง สายน้ำมัน มื้อนี้ว่าสิมาเดินสายน้ำนำครับ เดินสายน้ำ แลงๆ ว่าสิมาหดต้นไม้นะ ตอนนี้ก็คลุมต้นไม้ไปก่อน เอาหญ้า เอาเฟียงคลุมก่อน อากาศมันร้อน มันเริ่มหนาว มันเริ่มไม่แล้งแล้วครับ บ่มีฝนละ นี่ครับ ของเฟียง นาก็ยังซื่น ซื่นอยู่ครับนี่ มันเข้าขึ้นใหม่ๆ เลย ก็หลายอยู่ พอดีเลย ให้งัวมากินพอดีเลยครับ ไว้บ่เลี้ยงงัวพอดีเลย บ่ต้องไถเฮ็ดหยังละ ปล่อยไว้ให้งัวกินครับ หญ้าพวกนี้ งัวเพิ่นเอามาเลี้ยง ย่างดีๆ ครับ โอ้ย แมงยาลาบมันหลายโพด หลาย ได้เฟียงมาก็ไปอัดครับ อัดเอง ใส่รถอัดเอง ไปจ้างรถเขามาอัดนะ จ้างรถเขามาอัดครับ เฟียงเจ้าของเด้อ เฟียงอยู่นาเจ้าของ แต่ว่าให้รถเขาไปอัดให้ เขาคิดก้อนละ 15 บาท 15 บาทครับ คันเฮาไปซื้อแบบ ไปซื้อกับเขานี่ บ่แม่นฟางเฮานะ บ่เฟียงเฮา มันก็ก้อนละ 20 บาท 22 23 บาท แพงเด้ครับ มันแพงเด้ เขาหวงเด้นี่ เฟียงกับนานี่เขาหวงนะครับ บ่แม่นบ่หวงเด้ ไปหาลักไปเอาของเขาบ่ได้เด้ เขาไหมเอาเด้ เขาปรับเอานะ นี่ครับ ได้เอามาคุมแล้วนี่ บรรยากาศเนาะครับเนาะ ร่มรื่นดีครับ เย็นดี มาเฮ็ดงานผู้เดียวก็สบายใจ คันเมื่อยก็เซา เมื่อยก็เซา มันก็เฮ็ด นี่แหละครับ เขาว่าอาชีพอิสระครับ อิสระ มันก็ดี มันก็ดีอยู่ เฮ็ดไปเรื่อย เลี้ยง งัวเจ็ด งัวเก้าโต ครับ มื้อนี้บ่ได้กรีดยาง ยางก็ราคาเริ่มดีแล้วครับ 34 บาท 34 บาท 80 สตางค์ ยางประมูลนะครับ ยางประมูล ยางประมูลนี่ก็คือเฮาเอาไปไว้ประมาณมื้อสองมื้อเขาก็มาเอานะ คันเป็นยางสดนี่ เอาไปขายได้เงินเลย ยางสดนี่ก็สิราคาลงแน่ 2-3 บาท เนี่ย เขาสิกรีดมื้อเว้นมื้อครับ ยาง อาจจะสองมื้อเว้นเทื่อหนึ่ง คันต้นมันน้อยนะ คันต้นมันใหญ่นี่เขาสิกรีดมื้อเว้นมื้อ เขาว่าคันแฮ่งกรีด แฮ่งกรีดแล้วดูๆ นี่ ต้นมันสิเริ่มใหญ่เด้ มันสิใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น คันบ่กรีดเลยนี่ ต้นมันสิบ่ค่อยใหญ่ เอาบรรยากาศครับผม เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งว่าที่ไอ้นั่นละ เอาเฟียงมาคลุมต้นไม้ครับ คลุมต้นไม้ก็สิเอา ตอนนี้ก็สิเอาสาย นี่สายยางพวกนี้นะ สายยางสิเอาไปเฮ็ดเป็นสายที่ปั๊มน้ำขึ้นมาครับ ใส่สาย เอิ้นสายหยังวะ สาย ภาษาเขาอะ ลืมแล้วล่ะ เจาะรู น้ำมันหยด ครับ โอ้ เย็น เย็น ลมเย็นนี่บ่ครับ เบิ่งอะ ถ่ายเบิ่งไอ้ลม พัดใบยาง ต้นยาง โอ้ เย็นดี มีความสุข จั่งซี้ก็มีความสุขดีนะครับ ครับ โอเคครับผม โอเคครับ เอาไอ้บรรยากาศอยู่สวนมาให้เบิ่งแล้วก็ว่าสินั่นล่ะครับ คลุมต้นไม้ก่อนครับ อ๋อ ว่า โอเคครับผม เดี๋ยวคลุมแล้วสิถ่ายให้เบิ่งครับผม ครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มีงัวน้อยนำ เดี๋ยวจะถ่ายงัวน้อยมาให้เบิ่งครับ งัวน้อย พันธุ์ไอ้บราห์มันเด้ บราห์มัน โอเคครับผม โอ้ พี่น้องเบิ่งรถพุ่มพวง รถพุ่มพวงเนาะ เดี๋ยวๆ รถขายกับข้าว อยู่บ้านนี่มีหลายคันเลยครับ อยู่บ้านนี่ โอเคครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ จะได้ฝากกดติดตามนำด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับผม ครับ